วันเสาร์นะสงกรานต์ปีนี้ไปถึงสงกรานต์ปีหน้าเจออะไรบ้าง มีดีอย่างเสียอย่างเอางี้แล้วกัน ขอพูดเรื่องต้องระวังก่อน เรื่องต้องระวังคือ สิ่งที่เราอะเร่งอะ มันจะช้า ดังนั้น ให้เผื่อ กำหนดการเอาไว้ บางทีนะ อาจารย์เข้าใจว่าคนวันเสาร์เนี่ย เป็นคนที่จริงจังเป็นคนที่เวลาทำอะไรแล้วเนี่ย จะไม่ชอบทำแบบ เล่นๆนั้นพูดอะไรกับใครอ่ะรับปากอะไรกับใครแล้วอ่ะจะพยายามทำให้ได้เป๊ะที่สุดแต่ปีนี้นะ บางทีเหตุการณ์หลายๆอย่างอ่ะวันเสาร์จ๋า เหตุการณ์หลายๆอย่างเนี่ย มันไม่เอื้ออำนวยไง ในการที่เราจะทำได้เหมือนที่ตั้งใจไปร้อยเปอร์เซ็นต์ดังนั้นเผื่อเหลือเผื่อขาด เช่นสมมติว่า น่าจะใช้เวลาสามเดือนจะทำงานชิ้นนี้เสร็จเราลองเผื่อว่าเออ มันมีโอกาสที่จะล่าช้าขอเป็นสามถึงหกเดือนเห็นป่ะมันก็ยังดีกว่าที่ไปเป๊ะๆๆอย่างเงี้ยมันก็ทำให้คนวันเสาร์ได้ มี ช่วงที่จะพอเขาเรียกนะ พอบริหารจัดการให้มันลงตัวได้ คนวันเสาร์นี่นะ นอกจากจะเจอเรื่องที่มันล่าช้าแล้ว มักจะเจอเรื่องที่มัน ยากๆด้วย ยากลำบากหนักเหนื่อยมาครบเลย คือ ไอ้งานที่เราทำคนที่เราคุยอ่ะสมมติ พูดถึงเรื่องคนเนี้ยเราจะเจอคนที่คุยยาก สมมติว่าความรักความสัมพันธ์เนี้ยเราจะเจอคนที่ เขา ไม่แสดงออกถึงความรู้สึก หรือ บางทีแสดงออกแล้วเป็นแฟนแล้วก็แล้วแต่แต่งงานแล้วก็แล้วแต่เราจะเจอคนที่ดื้อๆคือคนที่เป็นคนรักเราคนที่เป็นคู่เราจะอยู่ด้วยกันไม่อยู่ด้วยกันก็แล้วแต่ มันจะเป็นปีที่เขาเกิดเขาเรียกเกิดเฮี้ยนขึ้นมาเกิด ดื้อดึงเป็นตัวของตัวเองขึ้นมาแล้วเราทำให้เรารู้สึกว่าโอ้ทำไมเหนื่อยจังเลยทำงานก็เหนื่อยอยู่แล้ว <laughs> ต้องมาเขาเรียกนะ ลง รายละเอียดหรือลงเวลากับคนรักสิก็ ให้เรารู้กันว่ามันเป็นธรรมชาติจะเป็นอยู่ปีหนึ่งเป็นอยู่ปีหนึ่งส่วน ส่วนเมื่อไหร่มันจะหลุดพ้นหรือว่าจะสถานการณ์ดีขึ้นเดี๋ยวค่อยเอาดวงชะตาของเรากับคนรักมาเจาะลึกเวลาที่ตรวจดวงชะตาความรักเนี่ยนะอาจารย์ขอให้เราเตรียมนะวันเกิดของเรากับคนรักมาด้วยถ้ารู้เวลาเกิดก็ยิ่งดี จะได้รู้ตื้นลึกหนาบางแล้วก็รู้บริหารแก้ไขได้ ข้อดีกันแล้วกัน โอกาสหรือข้อดีของคนวันเสาร์นะ คือตำแหน่งหน้าที่ เป็นปีที่เราอ่ะมีโอกาสหนึ่ง ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง สอง ได้ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เออเพราะอาจารย์เคยพูดกับพวกเราไปนะขอพูดอีกทีหนึ่งว่าคนวันเสาร์เนี่ย เกิดมาเพื่อสร้างตำนานสร้างอาณาจักร ทีนี้เนี่ยการจะสร้างตำนานสร้างอาณาจักรอ่ะมันก็ต้องมีที่ทาง มันก็ต้องมี อ่า สินทรัพย์ที่มันจะ ทำให้เป็นรูปธรรมได้คืออ่ะจะปลูกตรงนี้จะสร้างตรงนี้นะคนวันเสาร์มีโอกาสที่จะ ได้นะ ได้มาจากการช่วยเหลือของคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้หรือตัวเองจะทำเองก็ได้แต่ว่า ถ้าจะซื้อที่ซื้อบ้าน มันเป็นปีที่คนวันเสาร์เนี่ย มีโอกาสจะได้สูง คือมันต้องทำอะไรเหนื่อยอยู่แล้ว แต่มันคล้ายกับว่าเป็นผลตอบแทน ของคนที่เหนื่อยก็ต้องมีรางวัลให้นั่นแหละคนวันเสาร์ถึงจังหวะโอกาสเวลา ก็ขอให้คนวันเสาร์นะ ได้เป็นคนที่มีโอกาสได้มาพบอาจารย์ รับพลังจากพิธีกรรมอ่ะที่ลงณหน้าทองเข้าไป นะเพื่อเสริมให้เรามีพลังทั้งเมตตาทั้งเรียกทรัพย์ลงที่มือก็เรียกทรัพย์นะลงที่หน้าเนี่ยก็มีเมตตามหานิยมมีออร่าเดินไปไหนคนก็รู้สึกว่าโอ้โห รู้สึกว่าถูกชะตาแล้วเวลาคุยเรื่องเงินทองเงินมันเข้ามือดีจังอันนี้คือลงพิธีกรรมเนาะ ทำมาไม่ได้ขอให้ได้มีโอกาสได้บูชาวัตถุมงคลเอาไปเสริมดวง ถ้ามีโอกาสได้ ส่งชื่อสกุลมาจุดเทียนนะไม่ว่าตัวจะอยู่ไหนเนี่ยอาจารย์จะชื่อสกุลมาจุดเทียนอธิษฐานจิตแล้วส่งวิดีโอให้อธิษฐานจิต หรือถ้า ชั้นสูงที่สุดถ้ามีโอกาสได้ส่งชื่อสกุลวันเกิดถ้ามีเวลาเกิดด้วยก็ส่งมานะ เพื่อทำดวงชะตายกดวงเสริมดวงลงไปในกะลาตาเดียวเป็นการเปลี่ยนดวงนะเปลี่ยนชีวิต แล้วหลังจากที่เราได้ยกดวงชั้นสูงแล้วเนี่ยเราจะไม่มีวันดวงตกอีกตลอดชีวิตไม่ว่าจะเป็นปีชงดวงตกจะไม่มีเลยก็ขอให้เราโชคดีนะวัน